สวัสดีครับ วันนี้แนะนำที่นาในจังหวัดนครสวรรค์ครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านท่าแรด ตำบลท่างิ้ว อำเภอบรรพตพิสัย มีโฉนดครับแปลงนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา ติดลำเหมือง ติดทางสาธารณประโยชน์ มีทางเข้าออกสะดวกสบาย ทำนาได้ปีละสามครั้งเลยครับแปลงนี้ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อกับผู้ขายได้ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ใต้คลิปเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ